มันอยากเป็นตำรวจ
ผ่านไปอีกวันกับชีวิตคนอย่างฉัน
มันอยากเป็นตำรวจ
และหน้าที่การงานที่ดูแข็งขัน
แต่ว่า
ช่วยใครและใครมีความสุข ช่วยใครเขาคลายทุกข์ใจ แต่ฉันเอง
แต่ว่าเป็นบ่ได้
คงขยันเกินไป จนลืมว่ามีใครคนหนึ่ง ที่เขาต้องการเวลา มีใครคนหนึ่ง ที่เขาแค่รอให้ฉันกลับมา เพื่อกินข้าวเย็นกับเขาโคคอยโอบกอดเขาบางบางเวลา ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งมีเวลา แต่มันไม่มีค่าใดเมื่อไม่มีเธอ ขอโทษที่วันนี้ฉันเพิ่งค้นเจอ ว่าเธอคือคนที่ฉันควรดูแลที่สุด